LC Meet and Greet Heart of the Game เติมไฟการเรียนรู้ ใกล้ชิดนักเตะ BGPU สุด Exclusive วันที่ 20 และ 21 พฤษภาคม 2568 ที่สนาม BG Stadium โซน E ห้องคลับ 114 ภายในบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG โดย BG Language Center จัดคลาสเรียนสุดพิเศษ Meet and Greet Heart of the Game ต้อนรับนักเตะจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด นำโดยเจชนาธิปสรงกระสินธ์ เซดีนโมฮัมหมัดู เอ็นดีอาเย มาโคบาลินี และกากุโตะโนสุดะ ร่วมสร้างสีสันในการเรียนรู้ให้กับคณะนักเรียนในคลาสภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น โดยมีทีม Native Teacher และเซนเซร่วมเสริมทัพ ถ่ายทอดความรู้ด้านภาษาแบบจัดเต็ม ในโอกาสนี้ คณะนักเรียนในคลาส ได้เรียนรู้และสื่อสารภาษาอย่างใกล้ชิดกับนักเตะตัวจริง นับเป็นพลังบวกสำคัญ ที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจในการเรียนภาษา พร้อมฝึกฝนทักษะการสร้างความกล้าในการสื่อสาร ผ่านกิจกรรมที่ทั้งสนุกและมีสาระ โดยนักเรียนในคลาสที่เข้าร่วมกิจกรรม จะได้รับเสื้อ BGPU สุดเท่พร้อมลายเซ็น และถ่ายรูปคู่นักบอลอย่างใกล้ชิดอีกด้วย ซึ่งจากกิจกรรมในครั้งนี้ ไม่เพียงสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาและฝึกฝนทักษะการสื่อสาร แต่ยังตอกย้ำความเชื่อมโยงระหว่างกีฬา การเรียนรู้ และวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว